สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Motorola GP หกแปด เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ท่านสามารถบันทึกผ่านหน้าเครื่องได้เลยนะครับ ก่อนที่จะบันทึกผ่านหน้าเครื่องนะครับ ต้องให้ช่างเขาแก้ไขก่อนนะครับเราถึงจะบันทึกผ่านหน้าเครื่องได้นะครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามา บันทึกช่อง พร้อมกันนะครับอ่ะวิธีบันทึกช่องให้ทำแบบนี้นะครับอ่ะเปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมา ถ้ามาเจอแบบนี้นะครับ ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง นี่ก็คือหมายความว่ามันอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับอ่ะอย่างนี้นะครับ อ่ะอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับเนี่ยครับ อ่ะนะครับ ทีนี้ เราจะมาอ่าบันทึกช่องนะครับ วิธีบันทึกช่องนะครับต้องเอา อ่า ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง ออกก่อนนะครับ วิธีเอา ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง ออกนะครับ ให้กดตัวบนตัวนี้ครับ ตัวบนไปหนึ่งทีนะครับ ปุ่มบนเนี่ยครับ กดปุ๊บ อ่ะเห็นไหมครับ มันมาความถี่ วี เอฟ โอ นะครับ ทีนี้เราก็ใส่ความถี่ได้เลยนะครับอ่ะผมจะใส่ อ่าหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสองห้านะครับอ่ะอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสองห้า ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับ ให้กดปุ่มบนนี้ครับ ปุ่มบนนะครับ กดแช่นะครับ กดแช่ ปึ๊บ อ่ามันจะขึ้นช่องให้ใส่นะครับ แล้วก็ปรับน็อบข้างบนนะครับ เลือกช่องที่ต้องการจะใส่นะครับ อ่ะผมเอาไว้ที่ช่องที่หนึ่งก็แล้วกัน เสร็จแล้วให้กด ปุ่มบนหนึ่งทีครับปึ๊บอ่าให้มาดังตึ๊ดนะครับอ่ะทีนี้ เราก็มาดูอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมจะเปลี่ยนอ่าความถี่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าทำไมถึงเปลี่ยนเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับอ่ะผมจะเปลี่ยนความถี่นี้ก่อนหนึ่ง หกแปด อ่าสี่เจ็ดห้านะครับอันนี้ผมเปลี่ยนความถี่ใหม่นะครับ อ่ะเมื่อความถี่เมื่อสักครู่นี้นะครับหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสองห้าที่เราบันทึกไปนะครับอ่ะทีนี้เราเข้ามาโหมด Memory นะครับ ก็ให้กดตัวบนนี่ครับเหมือนเดิมครับปึ๊บ อ่ะ เราบันทึกไว้ที่ศูนย์หนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ผมจะมาเช็คนะครับ วิธีเช็คก็ เอาอีกเครื่องมานะครับอ่ะเมื่อกี้เราบันทึกหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสองห้านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะวอลเข้ามานะครับ มันจะ อ่านี่ครับ เนี่ยครับได้เลยครับ เนี่ยครับอ่ะตัวนี้วอลเข้าไป อ่าปึ๊บอ่า อ่าเนี่ยได้เลยนะครับ นี่คือเราบันทึกแล้วนะครับ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสองห้าคือความถี่ช่องที่หนึ่งนะครับอ่ะทีนี้ผมจะอธิบายนิดหนึ่งนะครับว่า เมื่อกี้ที่ผมเปลี่ยนความถี่ไปนะครับ เป็นความถี่นี้ครับ อ่ะความถี่นี้ครับอ่ะทีนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ ทีนี้ถ้าท่านจะดูความถี่นะครับ อย่างแบบนี้ครับอ่าช่องที่สองนี่มันเป็นความถี่อะไร ช่องที่ห้าเป็นความถี่อะไรนะครับ ท่านมากดตัวนี้มาดูไม่ได้นะครับอ่ะบอกก่อนนะครับปุ๊บถ้ากดมาปุ๊บมันจะเป็นโหมด วี เอฟ โอ ที่ผมเปลี่ยนใหม่เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ ท่านไม่สามารถดู ความถี่ช่องที่ ห้า ได้นะครับอ่ะบอกก่อนนะครับ ทีนี้ให้ท่านจำเอานะครับว่าช่องที่ ห้า เป็นเลขอะไร ช่องที่ สอง เป็นเลขอะไร ช่องที่ หนึ่ง เป็นเลขอะไรนะครับ อย่างช่องที่ หนึ่ง เป็น หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สอง ห้า แบบนี้นะครับ ที่ผมลงให้ดูนะครับ แต่ท่านจะดู ความถี่ ช่องที่ หนึ่ง ไม่ได้นะครับ ถ้าท่านกดแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นโหมด วี เอฟ โอ นะครับอ่ะพอเข้าใจนะครับ สำหรับโหมด วี เอฟ โอ นี้นะครับอ่าท่านไปต่างพื้นที่หรือนอกเหนือจากช่องที่เรา Memory ไว้นะครับอ่าให้ท่านกดใช้งานความถี่ได้เลย ก็กดตัวนี้ครับตัวบนนี้ครับหนึ่งทีเนี่ยครับ แล้วท่านก็ใส่ความถี่ได้เลยความถี่ที่ใช้งาน หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง ห้า อะไรประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมครับ ท่านก็กดฟรีอิสระได้เลยนะครับอ่ะพอจะเข้าใจนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าท่านอยู่ในโหมด Memory ท่านจะดูช่องที่ ศูนย์ หนึ่ง อย่างนี้ ท่านมากดแบบนี้ไม่ได้นะครับอ่าท่านต้องจำเอาไว้นะครับว่าช่องที่บันทึกไว้อ่าเป็นเลขอะไรนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับอ่าช่องนี้เป็นช่องที่ให้ความรู้อ่าเกี่ยวกับการใช้งานวิทยุสื่อสารนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ